ครับเดี๋ยวมาตอบคำถามเพื่อนๆกันนะครับที่ได้สอบถามทนายโอเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของครอบครองปรปักษ์นะครับในขั้นตอนของการดำเนินคดีนะ มีคำถามมาว่า แผนที่พิพาทนั้นคืออะไรนะฮะ ก็ต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับหากมีการร้องตามมาตรา 1382 หรือร้องขอสิทธิครอบครองนะฮะในที่ ที่มีโฉนดนะหรือที่นส.4นั้นนะครับหรือที่เรียกเป็นครุฑแดงนะฮะที่เราเรียกว่าการร้องครอบครองปรปักษ์ครบ10 ปีนะ เจตนาเป็นเจ้าของสงบเปิดเผยนะครับครบ10 ปีตาม4คุณสมบัตินี้นะครับก็มีสิทธิ์ที่จะยื่นคำร้องทีนี้หากเรายื่นคำร้องไปที่ศาลแล้วเนี่ยนะครับศาลก็จะดูว่าการร้องครอบครองปรปักษ์เนี่ยร้องแบบบางส่วนหรือทั้งแปลง นะถ้าหากว่ามีข้อสงสัยนะศาลเองก็อาจจะมีคำสั่งนะถ้าทั้งแปลงอาจจะไม่มีคำสั่งก็ได้นะครับแต่ถ้าอาจบางส่วนแต่ส่วนใหญ่ก็จะให้มีคำสั่งนะถ้าเป็นบางส่วนนะครับคือทั้งแปลงเนี่ยเราอาจจะไปครอบครองบางส่วนของเขาเนี่ยนะฮะไม่เต็มโฉนดศาลก็จะมีคำสั่งให้ผู้ร้องเนี่ยนะครับได้ไปที่สำนักงานที่ดินนะฮะเพื่อที่จะเอาคำสั่งของศาลเนี่ยนะครับให้เจ้าพนักงานที่ดินเนี่ยออกมารังวัดทำแผนที่แนวพิพาทว่าเราครอบครองนะในส่วนนี้ของเขาเนี่ยของคนอื่นเนี่ยนะฮะที่จะแย่งสิทธิครอบครองเนี่ยเท่าไหร่นะเป็นเนื้อที่เท่าไหร่แผนที่ขนาดไหนนะทั้งผู้ที่เป็นเจ้าของเดิมนะแล้วก็ผู้ที่ร้องครอบครองปรปักษ์นี่นะครับก็จะเป็นไปชี้แนวเขตนะให้กับเจ้าพนักงานที่ดินเพื่อทำแผนที่ขึ้นมาฉบับหนึ่งนะให้เห็นว่าเราครอบครองนะเขตของเรานะเท่านี้นะไปชี้นะครับแล้วก็ในส่วนของพื้นที่ของที่ดินนี้เท่านี้นะ แล้วก็ทำเป็นแนวเขตหรือแนวแผนผังมาให้กับศาลนะซึ่งทางสำนักงานที่ดินเองก็จะส่งแผนที่ฉบับนี้นะครับไปที่สำนักงานที่ดินนะเพื่อที่จะส่งให้ศาลประกอบการพิจารณานะทีนี้ถ้าหากว่าผู้ร้องนะครับได้ยื่นเรื่องไปแล้วเรียบร้อยแล้วครับมีการ นัดแนวเขตนะเสียค่าธรรมเนียมเรียบร้อยนะครับถึงวัน พิจารณาคดีนี่นะทางฝ่ายของถ้าหากว่าเราร้องนะไม่มีคนมาคัดค้านนะเขาเรียกว่าร้องฝ่ายเดียวศาลก็จะไต่สวนฝ่ายเดียวเลยนะฮะถ้าเข้าองค์ประกอบนะศาลท่านเชื่อท่านก็จะมีคำสั่งนะให้เราเป็นผู้ที่มีสิทธิ์นะครอบครองปรปักษ์นะได้ที่ดินผืนนี้โดยครอบครองปรปักษ์นั่นเองตามมาตรา 1382 ต้องขออภัยนะครับพอดี มาพัก ที่โรงแรมต่างจังหวัดนะเนื่องจากว่าพรุ่งนี้จะมีการขึ้นทำคดีที่ศาลที่จังหวัดหนึ่งนะครับไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกันนะ โอเคนะครับก็เอาเป็นว่าแต่ถ้าหากว่ามีผู้คัดค้านนะฮะในมาตรา 1382 มีผู้คัดค้านจะกลายเป็นคดีมีข้อพิพาทนั่นหมายถึง ฝ่ายผู้ที่ร้องนะขอครอบครองเนี่ยนะฮะเพื่อขอ ให้ออกแผนที่พิพาทเนี่ยนะจะต้องเป็นผู้ที่เสียค่าธรรมเนียมเองแต่ก็สามารถที่จะร้องต่อศาลได้นะครับว่าถ้าหากเราชนะคดีนะครับขอให้ฝ่ายตรงข้ามนะเป็นผู้เสียแทนเรานะหรือชดเชยให้เราอย่างนั้นก็ทำได้เหมือนกัน เมื่อมีการคัดค้าน